สรุปผลการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวังประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้บริหารงานโดยนายประสิทธิ์ชัยทองปน ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ กศน.อำเภอค้อวังปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอค้อวัง โดยมีนางสาวนพนันท์ นนทศรบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวังเป็นผู้บริหารงานห้องสมุด ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวังดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ตลอดทั้งเดือนมิถุนายน โดยมีการจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ จัดกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมลงนามถวายพระพรชัยมงคล กิจกรรมนิทรรศการพระราชกรณียกิจ กิจกรรมจัดป้ายนิเทศวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ เพจ เฟซบุ๊ก ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวังและห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวังกลุ่มเป้าหมายจำนวน ห้าสิบ คนผลการดำเนินงานจำนวน ห้าสิบ คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมสาระน่ารู้วันนี้ค้อวังเมืองแห่งนักอ่าน กรรมวันไหว้ครู อีบุ๊กความรู้วันไหว้ครู ป้ายนิเทศวันไหว้ครู สาระน่ารู้วันไหว้ครู วิดีโอเปิดความหมายสี่ดอกไม้วันไหว้ครู
เปิดความหมาย สี่ดอกไม้ วันไหว้ครู โดยปกติแล้วพานไหว้ครูจะมีสองประเภท คือ พานดอกไม้ และพานธูปเทียน ซึ่งในพานไหว้ครูจะมีสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสี่ชนิดประกอบด้วยหญ้าแพรก ข้าวตอก ดอกมะเขือ และดอกเข็ม โดยความหมายของแต่ละอย่างที่นำมาประดับไว้ในพานไหว้ครูนั้น อย่างแรก หญ้าแพรก เป็นตัวแทนที่แสดงถึงความเข้มแข็ง และแสดงถึงความอดทน ข้าวตอก เป็นตัวแทนที่แสดงถึงความมีระเบียบวินัย รู้จักควบคุมตนเอง ดอกมะเขือ แสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน และสุดท้าย ดอกเข็ม แสดงถึงความฉลาดหลักแหลม และสติปัญญาที่เฉียบคม
กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด ณ หน้าเพจ เฟซบุ๊ก ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง กลุ่มเป้าหมายจำนวน ห้าสิบ คนผลการดำเนินงานจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน จากผลการดำเนินงานกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวังดังกล่าวเป็นการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยมีกลุ่มเป้าหมายจัดกิจกรรมที่หลากหลายโดนใจผู้ใช้บริการขยายแหล่งเรียนรู้ผนึกกำลังภาคีเครือข่ายและพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการงานคุณภาพยั่งยืนต่อไป